สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนาราสวนลูกพลับของผมนะครับ เราจะมาฉีดยาบำรุงให้กับลูกพลับนะครับ ก็เป็นการฉีดยาเพื่อป้องกันแมลงแล้วก็ทำให้ลูกพลับของเรานั้นสวยงามนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีศัตรูพืชค่อนข้างเยอะนะ ดังนั้นการมาดูแลรักษาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ถ้าเราอยากจะรับประทานลูกพลับให้ผลใหญ่แล้วก็ไม่มีแมลงกัดกินลูกพลับนะครับ นี่คือน้องๆทีมงานครูมวยไทยที่จะมาช่วยกันดูแลสวนลูกพลับวันนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์โอเล่เกียรติวันเวย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ล็อก สวัสดีครับน้องโบ สวัสดีครับน้องแคทเห็นไหมครับน้องแคทน่ารักมากเลยครับ เป็นคนที่ถ่ายกล้องออกมาแล้วน่ารักน่ากลมบ้องนะครับ อำเภอเสริมงามส่งเข้าประกวดนะครับ วันนี้สภาพอากาศที่จังหวัดนาราครึ้มฟ้าครึ้มฝนและตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลูกพลับตอนนี้ ลูกเริ่มโตนะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับ วันนี้ต้องมาฉีดยาบำรุงนะครับ เพื่อให้ผลลูกพลับนั้นโตและไม่มีแมลงมารบกวนนะครับทุกคน ด้านหน้านี้เป็นสวนลูกพลับหรือว่าสวนคากิของเจ้าอื่นนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นทางเดินระหว่างทางที่จะขึ้นไปสู่ยอดเขา ซึ่งจะเป็นสวนของผมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้สวนนี้ก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ มีรั้วป้องกันไม่ให้หมูป่าแล้วก็กวางเข้าไปกินลูกพลับนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรงกับเดือนสิงหาคมนะครับ ผมกำลังเดินขึ้นไปที่สวนคากิของผมนะครับ และระหว่างทางก็มีสวนคากิของคนญี่ปุ่นท่านอื่นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศของสวนลูกพลับในฤดูร้อนนะครับ และก็อยากจะให้ทุกคนนั้นได้รับชมบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติเส้นทางระหว่างการเดินขึ้นไปสู่ยอดเขาที่ตั้งสวนลูกพลับของผมนะครับทุกคน ตอนนี้ผมเป็นคนชอบเดินนะครับ เดินแล้วก็เดินนะครับ ทุกวันนะครับ ผมก็จะเดินนะครับทุกคน ช่วงเช้าผมจะวิ่งนะครับ และช่วงเย็นหลังจากที่ทานข้าวเสร็จผมก็จะเดินออกกำลังกายทุกวันนะครับ ดังนั้นการเดินจากตีนเขาขึ้นสู่ยอดเขาจึงเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะเวลาว่างผมก็จะไปหาภูเขาเดินขึ้นไปบนยอดเขานะครับ ต้องการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมใช้ร่างกายของผมนั้นทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิตนะครับ หลังจากนี้ไปก็สัญญากับตัวเองนะครับว่าจะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองนั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีชีวิตที่ดีนะครับ เพราะว่าการเจ็บป่วยเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นกับตัวเราใช่ไหมครับ ดังนั้นการดูแลรักษาร่างกายด้วยการออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดและก็ทำง่ายที่สุดนะครับ ดังนั้นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยแน่นอนเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อไหร่ แต่ว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ ดังนั้นใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายหรือว่าไม่ชอบวิ่งนะครับ ก็ลองมาเดินดูนะครับ การเดินถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีกับทุกเพศทุกวัยนะครับ คนญี่ปุ่นเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพราะว่าเขาชอบเดิน เดินแล้วก็เดินทุกวันนะครับ แม้อายุจะ 80 90 เขาก็ยังเดินได้อย่างคล่องตัวนะครับสำหรับคนญี่ปุ่น ดังนั้นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะออกกำลังกายนะครับ ลองหาเวลาเดินนะครับ รอบหมู่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าเดินไปเดินมาแถวแถวบ้านก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ ดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมครับทุกคน และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสวนลูกพลับหรือว่าสวนคากิของผมที่จังหวัดนาราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้องๆทีมงาน MFC มวยไทยไฟเตอร์คลับแล้วก็ทีมงานชาวญี่ปุ่นก็คงกำลังทำงานกันอยู่นะครับ ส่วนตัวผมนั้นก็เดินออกกำลังกายค่อยๆเดินถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
ลูกพลับตอนนี้เริ่มโตแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับ เราต้องฉีดยาบำรุงแล้วก็ป้องกันแมลงนะครับ ปีนี้ลูกพลับ ค่อนข้างดกนะครับ ออกเยอะมากนะครับ ด้านบนก็จะเป็นทีมงาน ชาวญี่ปุ่นนะครับกำลัง ช่วยกัน ฉีดยาป้องกันแมลงแล้วก็ บำรุงลูกพลับอยู่นะครับ ก็เป็นทีมงานผู้มีประสบการณ์นะฮะ ส่วนตัวผมปีนี้เป็นปีแรกนะที่ ได้มาดูแลนะครับ ดังนั้น จึงจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยผู้มีประสบการณ์ชาวญี่ปุ่นก่อนนะครับ คุณคิชิโมโตะชินโกะแล้วก็นิตะอิชินนะครับ แล้วก็คิงมาซารุนะครับ นี่ครับคนนี้ครับ ก็เป็นการดูแลรักษาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ นี่ครับ เขาไม่ได้ใช้ ถัง พ่นยาหรือว่าฉีดยาเหมือนบ้านเรานะครับเขาก็ใช้แบบ ถังฉีดน้ำขนาดเล็กครับเพราะว่าเป็นสวนขนาดเล็กนะครับ ผมสอบถามเขาแล้วว่าแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ กับการขับไล่ศัตรู พืชนะขับไล่ศัตรูของ ลูกพลับนะครับทุกคน เดือน 11 นะครับเราจะได้ ริมรองความอร่อยริมลองนะริมลองความอร่อยของ ลูกพลับ สวนคากิที่จังหวัดนารานะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า สวนลูกพลับแห่งนี้รสชาติอร่อยมากนะครับ ถ้าใครได้กินต้องติดใจแน่นอนนะครับ ลูกนี้สวยมากนะครับ อีก2 เดือน 3 เดือนนะครับเดือนพฤศจิกายนลูกเขาจะโตขนาดนี้นะครับจากลูกขนาดนี้นะครับจะโตขนาดนี้แน่นอนนะครับทุกคน ต้นนี้ให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ แต่ว่า ผมร้อนมากเพราะว่าเดินจากตีนเขาขึ้นสู่ยอดเขานะครับ เพราะว่าผมต้องการออกกำลังกายนะฮะ เพราะว่าการเดินจากตีนเขาขึ้นสู่ยอดเขาเนี่ยทำให้ผมเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายได้เยอะนะครับ ส่วนทีมงานก็จะนั่งรถขึ้นมาก่อนผมนะครับ มีคนเคยถามว่าทำไมต้องเดินทำไมไม่นั่งรถขึ้นมาบนยอดเขาเนี่ยคือเรามีรถขึ้นมาถึงยอดเขาเลยนะครับ เดินทางก็ ถือว่าสะดวกนะครับ แต่ด้วยส่วนตัวผมเป็นคนชอบเดินนะครับ และต้องการออกกำลังกายดังนั้น จึงเดินตั้งแต่ตีนเขาขึ้นสู่ยอดเขาณสวนคากิที่จังหวัดนาราแห่งนี้นะครับ ผมมองว่าเอ้ยคอนนิจิวะ คอนนิจิวะ
こんにちは。
ครับคุณคิชิโมโตะชินโกกำลังผสมน้ำยาให้กับทีมงานชาวญี่ปุ่นนะครับ เพื่อ ฉีดพ่นยาดูแลรักษาลูกคากินะครับ ขับไล่ศัตรูพืชนะศัตรูของลูกพลับหรือว่าลูกคากินะครับทุกคน วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ลมพัดมาเย็นสบายนะครับทุกคน
で、出せる？待ってよ。
ต้นนี้บอกได้เลยว่าอร่อยมากนะครับ ทุกปีต้นนี้ผมจะมาเก็บผลผลิตนะครับ เดี๋ยวปีนี้จะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ช่วงวันเวลาที่เขาเติบโตพร้อมที่จะให้เรารับประทานนะครับ นี่ครับ ผลคากิจากต้นที่มีอายุสูงเนี่ยรสชาติจะกรอบแล้วก็หวานอร่อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ คากิหนุ่มสาวที่กำลังเติบโตและออกผลผลิตนะครับ เรียกง่ายๆว่ายิ่งแก่ ยิ่งหวาน ยิ่งอร่อยนะครับ ตอนนี้ต้องอยู่ห่างจากทีมงานนิดนึงนะครับ เพราะว่าลมพัดค่อนข้างจะแรงนะกลัวตัวเองจะได้รับสารเคมีไปด้วยนะ ต้องยืนห่างนิดนึงนะครับ ด้านหน้าก็เป็นบ้านที่มีอายุกว่า 100 ปีนะครับ มากกว่า 100 ปีนะครับทุกคน ผนังบ้านทำมาจากดินนะครับ ผสมกับต้นหญ้านะครับ ด้านล่างก็จะเป็นผนังไม้นะครับ หาดูยากนะครับ บ้านลักษณะแบบนี้และยังมีคนพักอาศัยอยู่นะครับ ที่จังหวัดนาราลูกพลับหรือว่าลูกคากิถือว่าเป็น ลูกพลับที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็ติดอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคน ใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงเดือน 11 ก็จะได้รับประทาน คากิหรือว่าลูกพลับนะครับรสชาติกรอบอร่อยนะครับ ไม่ฝาดนะครับ และแน่นอนถ้าใครได้มากินลูกพลับที่สวนของผมทุกคนต้องติดใจแน่นอนนะครับ อีกครั้งนะเพราะว่ามันอร่อยมากนะครับ สำหรับลูกคากิที่มีรูปทรงแบบนี้ก็คือ ลูกคากิที่มีรสชาติฝาดนะครับจะต้องเอาไปตากแห้งรสชาติถึงจะหวานนะครับและจะมีความหวานมากนะถ้าเขาแห้งนะตากแห้งเป็นคากิที่กินแบบตากแห้งนะครับ ส่วนลูกคากิที่เป็นผลกลมแบบนี้นะ ก็จะกินสดนะครับ รสชาติจะหวานกรอบอร่อยนะครับ รูปทรงแบบนี้ ฝาดนะครับ ถ้าเป็นผลสดนะครับ คนญี่ปุ่นที่เป็นผู้สูงอายุจะชอบกิน คากิ แบบนี้นะแล้วเอาไปตากแห้งก่อนนะครับเขาจะชอบกินมาก เดี๋ยวไปดูน้องๆทีมงานนะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ เพราะว่าเราตั้งใจจะมา เล่นน้ำกันนะฮะแล้วก็ ปิ้งย่าง ในช่วงเทศกาลวันหยุดโอบองนะครับ บ้านหลังนี้ก็ยังไม่มีเวลามารีฟอร์มนะตอนนี้ต้นไม้ปกคลุมเต็มหลังคาอีกแล้วนะฮะ นี่ครับทีมงาน น้องครูมวยไทยตอนนี้เป็นเชฟอยู่นะครับกำลัง ย่างเนื้อหมูนะครับเพื่อที่จะทำสเลิมจินนะครับเมนูอาหารของคนเหนือนะครับ บรรยากาศบนยอดเขานะครับ อากาศเย็นสบายไม่ได้ร้อนมากนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของฤดูร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ดูวิวด้านหลังของสาวๆนะครับสวยงามนะครับทุกคน วันนี้เราต้องกินข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นสัปดาห์นี้เขาบอกว่าจะมี แผ่นดินไหวเกิดขึ้น ที่จังหวัดโอซาก้าและทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับดังนั้นข้าวและก็น้ำดื่ม ขาดตลาดนะครับไปหาซื้อแล้วไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ หมดสต็อกเลยครับ
เพราะ หมดสต็อกนะครับเพราะว่าเขาเตรียมความพร้อมที่จะรับมือ แผ่นดินไหว ในประเทศญี่ปุ่นนะครับเขามีรายงานว่าปีนี้จะเกิดแผ่นดินไหวทั่วญี่ปุ่นนะครับ แม้กระทั่งที่โอซาก้าปกติก็ไม่ค่อยจะมีแผ่นดินไหวนะครับ ปีนี้ มีข่าวรายงานมาว่า แผ่นดินจะไหวทั่วประเทศญี่ปุ่นดังนั้น ชาวบ้านก็ กักตุนข้าวแล้วก็น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มสะอาดซึ่งจะเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากนะครับทุกคน ซี่โครงหมูคุโรโบตะนะครับคุโรบุตะนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้เราจะกินซี่โครงหมูนะครับ หมักหมูโดยเชฟน้องแคทนะครับ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็มีหลากหลายเมนูนะครับ เมนูหลักก็เป็นเนื้อหมูย่างนะครับ ซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็ปลาแดดเดียวนะปลาแดดเดียวของญี่ปุ่นนะครับ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเมนูสเลิมจินนะครับ เมนูของคนเหนือนะครับ รสชาติ เปรี้ยวเผ็ดนะครับ กลมกล่อมอร่อยแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เคยกินสเลิมจินนะครับ ก็วันนี้มีทีมงานชาวญี่ปุ่นทั้งหมด 3 ท่านนะครับ ก็สามารถทานเผ็ดได้บ้างแล้วนะครับ เพราะว่ามาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะครับ ลิ้นของพวกเขาก็สามารถรับรสความเผ็ดได้ละในตอนนี้นะฮะตอนนี้น้องๆทีมงานชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นก็ร่วมรับประทานมื้อเที่ยงกันนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ทำงานนี่น้องๆก็มาตั้งใจมาทำกับข้าวนะครับ ส่วนทีมงานชาวญี่ปุ่น 3 ท่านก็มาสาธิตวิธีการดูแลลูกคากิหรือว่าลูกพลับให้ผมได้ดูนะครับ ซึ่งปีต่อไปผมก็ต้องลงมือทำเองนะครับ นี่คือคุณคิชิโมโตะชินโกะนะครับ ก็เป็นคนที่สามารถทานเผ็ดได้เพียงแค่คนเดียวนะครับในกลุ่มนะครับ ส่วนคิงมาซารุก็เริ่มจะทานเผ็ดได้บ้างแล้วนะครับ ส่วนนิตะก็บอกได้เลยว่ายังลำบากสำหรับการทานเผ็ดของเขานะครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ เย็นสบายนะครับ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศการรับประทานมื้อเที่ยงของ MFC มวยไทยไฟเตอร์คัพนะครับ น้องๆทีมงานครูมวยไทยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทีมงานชาวญี่ปุ่นนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
オレンジ色の布。マリネやろ。
これ？
うん。マリネ。